เบื่องานประจำอยากเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไร ดูคลิปนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ กำลัง คิดว่าจะเลิกทำงานประจำแล้วมาทำธุรกิจออนไลน์ ของตัวเอง แต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นอย่างไร ต้องพิจารณายังไง หรือวางแผนในการเริ่มต้นอย่างไง ดูคลิปนี้เลยครับ ข้อแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเลิกทำงานประจำและมาเริ่มธุรกิจออนไลน์ของตัวเอง เราต้องสำรวจตัวเอง ถามกับตัวเองก่อน ว่าเราพร้อมจริง ๆ หรือเปล่านะครับ และหลักๆนะครับ เราต้องถามอะไรบ้าง ข้อแรกเลย ต้องถามว่าเหตุผลที่เราจะ อยากจะออกจากงานประจำเนี่ยคืออะไรครับ เราอยากมีรายได้เพิ่มมากขึ้น หรือเราอยากมีอิสรภาพ หรือเราอยากมีธุรกิจของตัวเอง เราต้องเคลียร์กับตัวเองให้ได้ก่อนครับ ว่าเราอยากได้อะไรจากการเลิกทำงานประจำและมาทำธุรกิจออนไลน์ของตัวเอง ข้อที่2นะครับ เราต้องถามกับตัวเองว่า มีเงินทุนสำรองหรือไม่นะครับ เพราะการทำธุรกิจไม่ใช่เราทำแล้วจะได้เงินทันที มันต้องใช้เวลาครับ เราควรจะมีเงินสำรองอย่างน้อย 3-6 เดือนเผื่อธุรกิจยังไม่มีกำไรครับ ข้อที่3นะครับ เราต้องถามกับตัวเองว่าแล้วทักษะความรู้ความสามารถอะไร ที่เราจะนำมาใช้เพื่อทำธุรกิจและให้ธุรกิจสร้างเงินให้กับเราครับ เราต้องถามว่าเรามีความรู้อะไร การตลาดหรือเปล่า หรือการขายหรือการบริหารเรามีหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีสิ่งเหล่านี้ หรือว่ายังเคลียร์กับตัวเองไม่จบครับ อย่าเพิ่งออกจากงาน ลองทำควบคู่กันไปก่อน เพื่อหาช่องทางแนวทางให้ได้ก่อนครับ ข้อที่2นะครับ หาไอเดียธุรกิจออนไลน์ เลือกให้ตรงกับตลาดครับ เราต้องมีไอเดียว่าเราจะทำอะไร และเลือกให้ตรงกับตลาด ที่ตลาดมีความต้องการครับ เช่น ข้อ 1 ขายสินค้าออนไลน์ เราก็ต้องเลือกว่าเราจะขายอะไรนะครับ เราอาจจะใช้ Google Trend หรือ TikTok Shop ในการหาสินค้าก็ได้ครับ 2. ทำ Affiliate หรือนายหน้าปักตะกร้า อาจจะเป็นช่องทางหรือตัวเลือกที่ดีครับ เพราะว่าเราไม่ต้องสต็อกสินค้า และเราไม่ต้องส่งสินค้า เราแค่โปรโมทสินค้าทำคลิปปักตะกร้าเราก็ได้เงินครับ หรือ 3. คอร์สออนไลน์ บริการให้คำปรึกษาต่างๆ ในกรณีที่เรามีความรู้ด้านนี้นะครับ เราสามารถใช้ความรู้ตรงนี้สร้างรายได้ให้กับเราได้ครับ 4. สร้างคอนเทนต์บน TikTok หรือ YouTube เพื่อสร้างรายได้จากโฆษณาหรือสปอนเซอร์ครับ เราไปเลือกก่อนนะครับว่าเราจะใช้อะไรในการทำเงิน ข้อที่ 3 ครับทดลองขายและหาแหล่งรายได้เสริมก่อนออกจากงานนะครับคือวิธีที่เรา test ตลาดก่อน ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันจะทำเงินได้จริงหรือไม่นะครับลองเปิดร้านค้าออนไลน์ใน TikTok Shop หรือ Shopee หรือ Lazada ดูนะครับหรือทำ Affiliate Marketing ควบคู่ไปก่อน หรือสร้างคอนเทนต์เพื่อให้มีคนติดตามเราเยอะๆ แล้วค่อยขยายธุรกิจก็ได้ครับ เป้าหมายคือให้มีรายได้เสริมจากธุรกิจออนไลน์ก่อนค่อยลาออกครับ ข้อที่ 4 นะครับ วางแผนการเงินการพลาดตอนเปลี่ยนมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วนะครับเราอาจจะแบ่งเงินสำรองสำหรับค่าใช้จ่ายสัก 6 เดือนนะครับ ในกรณีที่อาจจะยังไม่มีรายได้จากธุรกิจ หรือเราอาจจะคิดต้นทุนคำนวณกำไรขาดทุนตามความเป็นจริงก่อนครับ เราต้องฝึกในการเจ๊งในกระดาษให้ได้ก่อนครับ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถ้ามันทำแล้วต้นทุนอยู่เท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ และเราเนี่ย สามารถขาดทุนได้นานแค่ไหนครับ หรือตั้งเป้าหมายว่าธุรกิจทำรายได้อย่างน้อย 70-100% ของเงินเดือนก่อนออกจากงานครับ หรือคือการทำให้เราแน่ใจว่าจะมีรายได้แน่นอนหลังจากออกจากงานแล้ว ข้อที่ 5 ครับ เมื่อเราเคลียร์4ข้อนี้ได้แล้ว ก็ออกจากงานได้เลยลุยทำธุรกิจให้เต็มที่ครับ แต่การออกจากงานเราก็ต้องมีศิลปะด้วยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าไปทำธุรกิจจริง ๆ แล้ว มันจะเป็นแบบที่เราคิดหรือเปล่าครับ ดังนั้นครับเราต้องแจ้งลาออกแบบมืออาชีพ เพื่อให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นในกรณีที่มันผิดพลาด และเราจำเป็นต้องกลับไปทำงานเดิมของเรานะครับ และโฟกัสธุรกิจให้เต็มที่ทำคอนเทนต์อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างฐานลูกค้าครับในการทำธุรกิจฐานลูกค้าจำเป็นมากๆนะครับ ถ้าเรามีฐานลูกค้าเยอะ เราจะค่อยๆ ขยับรายได้ขึ้นไปเรื่อยครับ หรือเราเนี่ยใช้ TikTok หรือโซเชียลมีเดียให้เป็นเครื่องมือในการสร้างยอดขายสร้างกำไรครับ เมื่อลาออกแล้วครับ เราต้องมีวินัย ต้องมีเป้าหมายชัดเจน เราต้องโฟกัสกับตัวเองแบบ 100%เพราะทุกอย่างอยู่ในกำมือของเราครับ ไม่ว่าจะดีร้ายล้มเหลวหรือเติบโตครับ ดังนั้นครับ เราต้องมีวินัยสุดๆเลยครับ และ 5 ข้อนี้ครับ คือแนวทางในการพิจารณา และแนวทางในการทำก่อนที่เราจะลาออกจากงานจริง ๆ ครับ และสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ตอนนี้อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ และเคยทำงานประจำ เพื่อนๆมีแนวทางไหนบ้าง ที่ก่อนจะออกมาทำธุรกิจเนี่ยมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง สามารถคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆเราได้นะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนหลาย ๆ คนที่ตอนนี้เขาคิดว่าอยากลาออกจากงาน และมาทำธุรกิจส่วนตัว เขาจะได้เอาข้อมูลเหล่านี้เพื่อไปคิดวิเคราะห์พิจารณากับตัวเองว่าจะลาออกจากงานดีไหม หรือทำควบคู่ไปก่อนนะครับ